สวัสดีครับทุกคน <laughs> ผมเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งกับผม วันนี้นึกอยากกุ้งฝอยครับพี่น้องก็เลยไปซื้อ มูนีมานี่ของดักกุ้งดักปลาซิวนี่ครับผม จากที่มี2อันก็ไปซื้อเพิ่มมาอีก2ครับเป็น4แบบเนี้ย4อันครับผม ก็แบบ นี้อีก3อันครับเนี่ย นี่ครับ ลองดูครับพี่น้อง หลังจากครั้งก่อนเคยมาดักก็พอได้กินอยู่เนาะ ไว้มองเกานี่นะครับ ก็ค่อยมาดูครับตอนเช้าจะพอได้กินไหมนะครับ วันนี้ปรับปรุงสูตรมาอย่างดีครับก็มีหินถ่วงเหยื่อด้วยนะครับ แล้วก็จะไว้ไม่ให้มันจมครับให้มันขึ้นหายใจได้นะ โอเคไว้อย่างนี้เลยครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมมัดไว้ โอเคมัดไว้เรียบร้อยครับผมนั่นละนะ ก็จะดักไปเรื่อยๆครับผมครับ เรารอมาลุ้นกันตอนเช้าครับ จะมีกุ้งได้พอได้กินไหม ส่วนอันนี้ใส่ไว้ตรงปากท่อน้ำไหลนี่ครับผมครับ ใส่ไปแล้วครับ3อันแล้ว เหลือแต่มุ้งครับผมที่นี่ เหลือมุ้งอีก3อันครับหาบอลไว้ก่อน แถวๆนี้แหละครับน้ำไหลปากท่อครับผม จะไว้ตรงนู้นจุดนึง ดักเสร็จแล้วครับอ๋อลืมบอกไปกับพี่น้องเหยื่อที่ใช้ก็เป็นหัวอาหารปลาดุกน้อยครับผมครับพอดีซื้อมาไว้หลายยังเหลืออยู่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนครับมี FC หลายท่านแนะนำให้เปลี่ยนอยู่แต่ผมอยากใช้มันหมดก่อนครับผม หัวอาหารปลาดุกน้อยครับจะพอได้เล็มไหมนะครับรอลุ้นตอนเช้ากัน สวัสดียามเช้าครับทุกคน มาดูที่ดักกุ้งครับผมครับ จะได้พอ กินไหมนะครับ <laughs> หลังแรกกับหลังแรกมา มาลุ้นหลังนี้ก่อนครับเมื่อก่อนเคยได้หลายครับตรงนี้ ผมเอาใบไม้มาปกไว้ด่า วันนี้เชิงใส่เหยื่อหน่อยครับไม่รู้จะได้ผลไหมอู้เห็นอยู่เห็นอยู่แต่ไหลแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ แตกซ่าซ่าเลย ดูดูดู ให้ดูเสียงเด้อ โอ้ปลาซิวหางแดงครับวันนี้ ไม่ได้กุ้งเลย เอ๊ะ มีแต่ปลาซิว โอ้แต่ก็ดีคือกันครับปลาซิวนี่ มีแต่ปลาซิวหางแดงครับผมนี่พี่น้อง มุมนี่อย่างคักเลย มา โอ้ซิวหางแดงพี่น้อง ยอดเลยเร็ว โอเคครับยังเหลืออีกหลายหลังเป็นรุ่นหลังอื่นนะครับแต่กุ้งไม่ได้เลยครับวันนี้ ได้ปลาซิวผมหลังนี้ เก็บใส่กูถังกับผมพอได้กินอยู่ครับ อันนี้ไปซื้อมาใหม่ครับผมนี่แบบ2 4 6 6ช่องครับอู้ไหลออกเลยผมลืมดู <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บเอาครับ ว้าว เดี๋ยวเก็บเอาที่เลียอีกครับ ผมลืมดูไหม เลยเลียเลยติดขี้ดินเลย เก็บเอาครับเสียดาย มาดูอันนี้มั่งครับที่ดักกุ้งครับ ผมว่าวันนี้กุ้งไม่มีนี่คือที่ไม่ได้กินดอกไอแนวนี้ แต่วันที่น้ำเป็นสีแดงๆอ่ะกุ้งหลายครับ เคยมาดักที่ก่อนได้กุ้งหลายแต่วันนี้ไม่มีกุ้งนั่นไงว่าแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวจัก 3-4 ตัวนี่ เอาไว้วันไหนกุ้งหลายๆค่อยมาใส่อีกทีนึงครับไอแนวแบบนี้ กุ้งมันไม่ขึ้นครับวันนี้น้ำมันใสโพดหรือไงไม่รู้ นะครับ บ่ได้ครับ 3-4 ตัว นะครับแทบจะว่างเปล่ากับผมแต่ในตานะเห็นอยู่ว่ามีกุ้งอยู่จัก10 ตัวนี่ละมั้งนะครับ <laughs> ไปดูอันนี้กันดีกว่าครับผมยังมีอีก3หลังครับ มาลุ้นปลาซิวกันครับวันนี้ เอาไว้ตรงนี้หลังหนึ่งครับ โอ้มองเห็นอยู่นะ ฟังเสียงครับ โอ้ได้การครับพี่น้องปลาซิวหางแดงนี่ ได้การได้การ นั่น ได้การได้การ พอได้กินเลยละปลาซิวหางแดงนี่ ซิวหางแดงครับผม ล้วนๆเลย กุ้งไม่มีครับวันนี้ วันก่อนได้กุ้งด้วยซิวหางแดงด้วยผสมกันเลย แต่วันนี้ซิวหางแดงแต่พอๆก็หลังแรกเลยครับ อันนี้เป็นอันเก่าครับแบบ4ช่องครับผม เขาพอกัน ไม่ว่าจะ4ช่องหรือ6ช่องครับเขาเท่าๆกันนะครับ โอเคครับใส่ถัง นี่ครับ ว้าว พอได้กินครับผม สองอันครับนี่ ยังเหลืออีกสองครับผม ไปดูกันต่อครับ อีกหลังนึงครับผม มีเสียงแช่แช่แต่ไม่มากเท่าไรครับ ไม่มากเท่าไรครับวันนี้ ซึ่งมีกุ้งเลยฮะทางนี้ฮะ แต่ไม่หลาย โอ้ไม่หลายครับตรงนี้ สู่ตรงน้ำไหลไม่ได้ครับ ได้ยุบเดียวครับพี่น้องจะได้กุ้งดา กับปลากึมครับตรงนี้ นี่ครับปลากึม ผสมลมเล่มครับผมครับ พอได้กินอยู่ครับผมแต่มันบ่หลาย มาดูแบบนี้กันบ้างครับ คงจะไม่ได้ผลหรอกวันนี้ <laughs> มีอะไรดิ้นอยู่ กุ้งแทบไม่มีครับมีปลากึมอยู่ 2-3 ตัว อันนี้ละเป็นไงคนละหนองครับ หนองนี่เชิงหนาตากันครับพี่น้อง หนองนี่มีกุ้งครับ แต่ก็เขาไม่เยอะ แต่ก็พอได้เห็นตัว โอเคครับหนองนี่ทิ้งไว้อันเดียวครับผม ได้สัก30 ตัวน้องนี่ <laughs> เหลืออีกหลังหนึ่งครับผม โอ้โหหลังสุดท้ายทำไมเงียบจังเลย ไม่มีปลาซิวติดตะข่ายเลยครับ อุ้ย เป็นปลากระดีก็หอยเขาแทนพี่น้องก็ปลากึมอีกนิดหน่อย โอ้ปลาซิวไม่มีเลยครับตรงนี้ พอได้กินครับพี่น้อง ถึงจะไม่ได้มากได้มายแต่นี่ก็โอเคเลยครับ หิวปลาซิวทอดครับผมเอาไปชุบแป้งทอดครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผ่านผลจะพาไปหาอยู่หากินแนวไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม